เอ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเราสัญจรมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แต่อำเภอไหนนะคะ เราไม่บอกเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของสวนยางก่อนนะคะ ต้นยางสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนยางก่อนอำเภออะไร เดี๋ยวตามลุงมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยอยู่กันหลายคนเหลือเกินเลยนะคะ เอาสวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าของสวนคนไหนคะ
อยู่นี่
อ๋อ พี่เขาบอกคนนี้คนนี้นะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อสุทัน
สุทัน
ครับผม
นามสกุลละคะ
จันยังครับ
จันยัง แล้วอยู่ข้างๆนั่นนะคะพี่
นี่ภรรยาผมครับ
ชื่ออะไรล่ะคะ
สมจิตจันยัง
สมจิตจันยังนะคะ แล้วอันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ ใช้อะไรมันถึงบอกว่าโอ้โหมันดีเหลือเกินเลยมันเป็นยังไงคะ
ลองดู ใช้นุชฟอร์ไลฟ์ครับสูตร1สูตร2
แล้วต้องถามว่า พี่ใช้นุชฟอร์ไลท์เนี่ย ฉีดยังไงคะพี่ส่วนผสม
ส่วนผสมก็สูตร1เมื่อก่อนผมฉีด
ฉีดพ่นตรงหน้ายางนี้เลยใช่ไหมคะ
สูตร พ่นตรงหน้ายางสูตร1 5 ซีซีจุด2 5 ซีซี
ผสมกันเลย
ต่อน้ำ 20 ลิตร
ต่อน้ำ20 ลิตร
ใช่
ฉีดพ่น
ฉีด
แล้วฉีดประมาณสักเว้นระยะยังไงคะพี่
เป็นระยะประมาณนี่ผม
อาทิตย์2 อาทิตย์
นี่ฉีดไป2 ครั้ง
ฉีดไป2 ครั้ง
ครั้งแรกวันที่11 มกราก่อนวันเด็ก
11 มกราวันนี้ที่มาถ่ายทำเนี่ยวันที่
ใช่
17 มีนา
17 สองครั้งก็แสดงว่า
มกราแล้วก็กุมภาครั้งหนึ่ง
ฉีดเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ฉีดเดือนละครั้งฉีดไป 2 ครั้ง
ใช่
สองครั้งแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ มันความแตกต่าง แล้วไอ้ที่พี่ถืออะคืออะไร
ที่ถือเอาตัวคลุกปุ๋ย
คลุกปุ๋ยพี่ใช้ยังไงพี่
ใช้ปุ๋ยผสม2 สอบแล้วก็ใช้ ของนุชฟอร์ไลท์นี้1 ถุง
คลุก หนึ่งกระสอบหนึ่งกระปุกเนี่ยนะพี่
หนึ่งกำกระปุกกิโล
ครับ
อ๋อแล้วเราคลุกหวานเลย
หวานเป็นปกติ
หวาน
หวานตามปกติของพี่ใช่ไหมคะแล้วผลพอใช้แล้วเป็นไงพี่ช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย
นั่นคือปกติ ใช่ใช่
ใช้มันก็
ต้นที่บอกว่ามันแตกเลย
แตกมันก็เปลือกนิ่มเปลือกนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่สมบูรณ์
เหมือนคนอ้วนขึ้นใช่ไหมพี่บอกอย่างเงี้ย
ต้นมันจะสวยเนี่ยต้นมันจะสวยแล้วต้นมันจะแตกเนี่ย
อ๋อ
ยางเห็นไหมแตกมาหมดนี่ก็เปิดกรีดนิดเดียวเอง
ค่ะ อืม
มันจะเหมือนกับไม่ได้กรีดเลย
อ๋อไอ้นี้มันเสมอกันเลยใช่ไหมอ๋อ
หน้ายางมันแตกขึ้นมาเร็วเสมอแล้วมาถึงตรงนี้เลยปกติถ้าไม่ใช้นะ
อ๋อ
หน้าแรกไปแล้วยังไม
มันจะเว้าเลยใช่ไหม
ยังไม่แตก
่ขึ้นเสมอเลยยังไม่แตก
ขึ้นเสมอแบบนี้
อืม
เสมอเลย ต้องรอหน้าสองมันจะขึ้นช้าแต่นี่มันจะเร็ว
อืม
เปลือกมันจะแตกเร็วขึ้นมา
คือสรุปแล้วใช้นุชฟอร์ไลท์เนี่ยฉีดพ่นแล้วเนี่ยหน้ายางมันเต็มเร็ว
มันทำให้ สมบูรณ์ง่ายอย่าง
ทำให้ต้นสมบูรณ์เพราะว่าพี่บอกว่าหน้าแล้งเนี่ย
ใช่ ใช่
มีนาเมษาเนี่ยคือมันแล้งจริงๆมันไม่มีน้ำต้นยางมันจะดูแห้งๆขาดน้ำ
ใช่
ใช่
จริงไหมคะพี่
ครับ
แต่ที่ดูกันวันนี้มันดูชุ่มฉ่ำเนาะ
ดู
ใช่
มันสมบูรณ์จริงๆนะคะ
ชุ่มฉ่ำ แล้วก็ต้นจะโตเร็วพอมันขยายเซลล์เข้ามาขยายทั้งข้างบนข้างล่างเพราะว่าข้างล่างพอขยายแล้วตรงนี้พอเรากรีดแล้ว
มันขยายเซลล์ได้เร็วใช่ไหมพี่
เปลือกมันหนา
กรีดมันยากยางถ้าธรรมดาถ้าไม่ใช้นุชฟอร์ไลท์เนี่ยกรีดมันจะยากเปลือกมันบาง
อืม
จะบาดได้
แล้วมันก็จะบาดต้นใช่ไหม
มันจะเข้าไปในเนื้อไม้
อ๋อแล้วทำให้เป็นแผล
ทำให้เป็นแผล
อืม
นั่นแหละแล้วใช้นี้แล้วก็มันจะเปลือกนี้มันจะขยายมาด้วยแล้วตัดง่าย
แล้วพี่ แล้วยางพารามันมีโรคไหม
มีคนปักใต้นี่ชอบปลูกยางนี่ยางมันมีหลายยี่ห้อแต่ว่าคนปักใต้ที่นิยมมาปลูกก็คือ600หรือว่า600แต่ว่า มันออกดี น้ำหนักดี
โตเร็ว
แต่เป็นโรคเยอะถ้าหน้าฝนมันจะเป็นโรคเส้นดำ
คือพูดง่ายๆว่าพันธุ์เนี้ยภูมิต้านทานโรคมันน้อยกว่าพันธุ์อื่นเขาแต่ว่ามันน้ำยางมันไหลดีเขาก็เลยนิยมปลูกกันใช่ไหมคะแต่พอพี่ใช้นุชฟอร์ไลท์แล้วเนี่ย
ใช่ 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 มันจะไม่มีโรคเส้นดำ
ดีขึ้นเลย
ใช่
มันไม่เป็นเลยหรือว่ามันดีขึ้น
มันดีขึ้นไม่เป็นเลยด้วยไม่มีเลย
อ่า อ๋อเราใช้นุชฟอร์ไลท์ของเราแล้วมันเป็นไงบ้าง
คือหมอก้อนคือถ้าไม่ใช้คือต้องทาเนี่ย
ทาสีแดงแดง
เราต้องทาดินแดง
ใช่
ใช่ทาแดงคือ
เหรอ
ใช่
นี่ไม่ต้องทาเลย
อ๋ออีเนี้ยยังไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลท์ตอนแรกนะแล้วพี่
ค่ะค่ะ
ปุ๊บ
ทาแล้วพอใช้นุชฟอร์ไลท์แล้วเนี่ยพี่ไม่ต้องมาทาเลย
ใช่
ค่ะ
มันไม่เป็นเส้นดำอีตรงเนี้ยใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
มันจะลงเป็นเส้นดำแล้วไม่ใช่ลงแค่นี้นะมันจะลงเข้าเนื้อไม้ลงมาแบบนี้เลยแต่ว่าพอได้ฉีดแล้วก็ตัด2
อ๋อ
คืนก็หายแล้วไม่มีแล้ว
พอใช้นุชฟอร์ไลท์แล้วโรคอันนี้หาย
ใช่ ครับ
แล้วปุ๋ยอะพี่ประหยัดไหม
ก็ประหยัด มาก
เยอะไหมคะพี่จากปกติพี่ใส่เท่าไหร่คะ
ปกติก็พี่ก็ใส่10 กระสอบ
10 กระสอบแล้วพอใช้นุชฟอร์ไลท์แล้วใส่กี่กระสอบคะ
ตกไปกระสอบ
8 กระสอบ ถือว่าก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วน้ำยางตอนที่กรีดตรงนี้ดีไหมคะพี่
ดี
ดีแต่ตอนนี้เราปิดหน้ายางแล้วใช่ไหมคะ
ดี ใช่ครับ เพราะว่าใบมัน
ดี
เป็นมันจะแก่แล้วต้องหยุดให้มันฝนไม่ตก
อ๋อ คือเป็นช่วงที่ว่าเราจะต้องปิดหน้ายางพักบำรุง
ตัดใบ
ฤดู
ต้น
ปิดกรีด
ใช่
แต่
เป็น
ใช่
ดูต้นมันดูฉ่ำเนาะพี่เนาะ
ฤดูปิดกรีดเขา
ใช่
ดูฉ่ำถามว่าพี่ประทับใจไหมพี่
โอเคครับท่านผู้ชมที่ทางบ้านเนี่ย ให้ใช้นุชฟอร์ไลท์ ถ้าอยากจะดูก็มาดูได้ที่สวน
อยู่ที่ไหนคะเนี่ยพี่
อยู่ที่ท่าชนะครับผม
ชาชนะเนี่ยจังหวัดอะไรอะพี่
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะประทับใจอย่างแรงภรรยาพี่ประทับใจด้วยไหมคะเนี่ยพี่
ถ้าอยาก
ค่ะค่ะ
ถือแต่เลยนะคะนุชฟอร์ไลท์ตัวนี้
พอใจมา
พอใจมากๆเลย
ว่าคุณมั้ง
ฝากความประทับใจนิดนึงพี่
จักชวนวะ
ค่ะไอคือไม่ถ้าว่าชายตัวนี้คือไม่ผิดหวังค่ะใช้ได้
อย่าใจเขามาทดลองใจดูใช่ไหม
ค่ะ
ประทับใจอย่างแรง ค่ะความประทับใจเกษตรกรแล้วนะคะแต่บอกว่าคนที่ชวนคนที่แนะนำนี่นะคะประทับใจโอ้โหยิ้มแก้มกลุ่มเลยนะคะด้านหลังลุงนะคะมีอยู่สองท่านเป็นไปจากใครไม่ได้นะคะนอกจากพี่อะไรคะ
แจ็คครับ
ค่ะพี่แจ๊คแล้วก็
ครับพี่อนันต์ครับผม
พี่อนันต์นะคะพี่แจ๊ค ที่มาแนะนำพี่เขาเนี่ยตอนแรก
เขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อ
ครับ
แล้วมาทำยังไงให้เขาเชื่อเนี่ยพี่
ต้องมาบ่อยๆต้องมาบ่อยๆแล้วก็ เอาเอกสารให้ดูมั่งพาไปดูของตัวเองมั่งเพราะของตัวเองทำมาก่อนแล้ว แล้วก็พาไปพิษณุโลกไปบริษัท
ไปเที่ยวพิษณุโลกวันงานด้วยใช่ไหมคะพี่แล้วมันเป็นไงบ้างพี่พอมาใช้พี่ประทับใจครับ
ไปเที่ยวบริษัท ใช่ มันก็คือ มันดีกว่าเดิมทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
อ่ะเราพูดถึงความเป็นจริงนะเอาความเป็นจริงว่าเลยถ้ามันดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีแต่นี่มันดีกว่าเดิมทุกอย่าง
ค่ะ เขาบอกนิสัยคนใต้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าดีก็บอกดี
และผลผลิตก็ดีกว่าเดิมเวลาเรา
ดื้อคนใต้ดื้อ
ฉีดมาแล้ว
คนใต้ดื้อไม่เชื่อคนง่ายใช่ไหมคะ
เราทำแล้ว เราขาย10 วันกรีดกับ10 วันไม่ได้กรีดนี่ คนละเรื่องกันเลยน้ำหนักมันจะดีกว่าเพราะน้ำหนักดีกว่าเงินมันก็ได้เยอะกว่าแต่มันจะได้เรื่อยๆนะ มันไม่ได้ออกมากกว่าเดิมเท่าไหร่แต่ว่าน้ำหนักมันจะดีเปอร์เซ็นต์น้ำยางจะสูง
ค่ะอันนี้พี่อนันต์เป็นผู้บริหารศูนย์
ครับสุราษฎร์ธานีครับสุราษฎร์ธานีครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอำเภอ
อำเภอพุนพิน ตำบลหัวเตย
ค่ะวันนี้พาเรามานี่มาเยี่ยมทีมงานนี่โอ้โหปลื้มใจนะคะมาดูวันนี้เราก็ไปเช็ด
ครับผม ครับ มาติดตามผลด้วยมาติดตามผลว่า
มาติดตามผล
ลูกค้าใช้แล้วเป็นยังไงประทับใจมากน้อยขนาดไหน มาเห็นอย่างนี้แล้วผมก็ปลื้มนะครับปลื้มใจ
ปลื้มนะ โอ้โหแล้ววันนี้
ตามมา
มาเห็นเนี่ยพี่เขาบอก
เห็นอย่างนี้
แล้วต้นมันฉ่ำจริงๆเนาะพี่เนาะย้ำเลยว่าต้นมันฉ่ำจริงๆหน้าแล้ง
หายเหนื่อย ครับหายเหนื่อย ก็ สังเกตจากสวนทั่วๆไปมันมีความแตกต่างของมัน
ค่ะ
เพราะว่า ดูน้องเขาแนะนำบอกว่า ให้ดูต้น
แตกลาย
มันแตกลาย
คนเหมือนคนอ้วนพี่เขาบอกว่ายกตัวอย่างเหมือนคนอ้วนที่เนื้อแตก
เพราะมันขยายต้นใช่ไหม ผมก็ เพิ่งจะได้ดูของจริงวันนี้แหละว่ามันเป็นจริงอย่างว่าใช่ไหมก็ปลื้มใจครับ
ค่ะ ก็เกษตรกรลดต้นทุนแล้วก็ได้เพิ่มเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราจะบอกกับท่านผู้ชมยังไงดีว่าให้มาใช้นุชฟอร์ไลฟ์
ก็ต้องลองดูอะใช้ได้นุชฟอร์ไลฟ์ดีจริงๆเยี่ยม
ใช่คำเนี้ย ใช่ ถ้าไม่ได้ลองนี่
เยี่ยม ครับผม
ไม่รู้ว่าคำว่าเยี่ยมเป็นยังไงใช่ไหมคะพี่แจ๊ค
ครับต้องลองครับ ครับเรียนรู้แล้วไม่ลองก็แค่นั้น
ใช่
ลองไม่แพงไม่แพงเหมือนคิด
ไม่แพงอย่างที่พี่
ครับผม
แล้วคนที่นั่งดู อยู่ทางบ้านเนี่ยพี่ไม่แพงแล้วฉันจะหาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
ก็เบอร์โทรครับข้างล่างครับผม
ด้านล่างเลยนะคะท่านผู้ชมอย่านั่งปาก
ครับผม ที่ท่าชนะติดต่อได้เลยครับ
แบบอ้าปากเหวอนะคะอย่านั่งต้องอ้าปากเหวออย่างเดียวโทรเลยค่ะเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะคุณเอาไปลองใช้ก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าคำว่าเยี่ยมแล้วยกนิ้วโป้ให้เนี่ยมันเป็นจริงไหมใช่ไหมคะ
ครับผมครับนุชฟอร์ไลฟ์คลองเมือง